ไกจินสำหรับพี่เบนคืออะไรคะ
มันถ้าในตัวผมเองนะฮะแบบว่าไม่ได้บอกออกไปแบบเป็นเรื่องของสังคมที่เขามองมาเป็นเพจหรือเป็นอะไรเงี้ยผมมองว่าในมุมของไกจินที่เราจะแบบจะลุกขึ้นมาแล้วออกไปถ่ายทำแล้วแบบไปเผชิญโลกอะผมมองว่าไกจินเป็นความเข้มแข็งในในส่วนลึกของผมที่แบบว่าลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ออกไปทำกลัวตรงนั้นใช่ไหมเข้าไปเดี๋ยวนี้แล้วก็ไม่ชอบอันนี้ใช่ไหมเข้าไปเดี๋ยวนี้
อืม
คือเป็นคำสั่งเป็นอีกมิติหนึ่งที่เข้มแข็งจนผมกลัว จริงๆแล้วผมมีอีกมุมหนึ่งในใจของตัวเองคือมันจะแยกเป็นสองอันนะเนาะ
ค่ะ
ในมุมในใจผมก็ขี้ขลาดแล้วก็อ่อนไหวกลัวแล้วผมก็ได้บุคลิกเนี้ยเข้ามาช่วยส่งเสริมให้ผมลุกขึ้นไปเพื่อที่จะแบบว่าทำให้ตัวภายในของเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นที่แบบว่าเออมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะผมอาจจะมีคนหนึ่งที่คล้ายกับลึกๆในตัวเองเนี่ยที่คล้ายกับคนส่วนมากในสังคมเลยที่อาจจะกลัวเรื่องใหม่ๆต่างๆที่ต้องออกจาก safe zone ตัวเองแต่ไกจินคือตัวทำลาย safe zone ทุกทุกอย่างคือผมผมสร้างบุคลิกในใจขึ้นมาผมไม่ได้แบบเปลี่ยนไปเป็นคนนี้เพื่อที่จะแบบทำรายการอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะแต่ผมคิดว่าการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเราต้องสร้างบุคลิกที่เข้มแข็งขึ้นมาอยู่ในใจของตัวเองก่อนแล้วบุคลิกนั้นน่ะจะนำพาเราไปสู่ประตูอีกหลายบานเลยที่ที่เรายังรู้สึกว่าความจริงเราก็ไม่ได้เข้าใจโลกอีกมากมายอะแต่ก็กลัวที่จะออกไปเข้าใจเหมือนกันแต่บุคลิกภายในที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความเข้มแข็งเนี่ยมันจะพาเราไปเปิดประตูบานเหล่านั้นแล้วทำให้เราอ๋อจริงเปิดไปห้องนี้มันไม่ได้น่ากลัวนี่หว่ามันก็
อืม อืม
สวยงามความจริงทุกคนใจดีนี่นาเออได้ได้เข้าใจมุมมองของโลกใหม่ๆได้ได้เข้าใจว่าทำแค่นี้ก็มีความสุขได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยครับก็มองว่ามุมของไกจินที่เราอยู่ในใจของเราอ่ะมันคือตัวที่มีหน้าตาลักษณะนี้มากกว่า
อืม
ครับ
ก็จะสังเกตได้จากการที่ว่าจะไม่เชื่ออะไรที่คนอื่นบอกเท่าไหร่
<laughs> ทำไมขนาดนั้น
<laughs> อันนี้ <laughs> แต่ว่าอะอย่างในคลิปที่ว่าอะไรนะที่ไปไปจีนที่เขาว่าน้ำแข็งภูเขาแบบขึ้นไม่ได้แล้วพี่เบนบอกพี่เบนต้องผมต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองว่ามันไปไม่ได้
<laughs> ครับ อ่าฮะ อ๋อ ครับ อ่า <laughs> ก็คนไทยแต่ละคนที่อยู่ในทริปเขาก็จะแบบขี่สวนกลับมาผมขี่ขี่ไปช้าๆผมจะไปช้ากว่าคนอื่นเขาเพราะผมค่อยๆถ่ายรูปเก็บไปเรื่อยๆเขาก็ผ่านกลับมาไปไม่ได้น้องกลับไปไม่ได้ทีละคันทีละคันผมก็ฟังถ้าเป็นคนอื่นต้องหวั่นไหวใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็หวั่นไหวนะแต่ผมก็แบบไปไม่ได้ไปไม่ได้จนแบบหัวหน้าที่แบบเป็นหัวหน้าทริปเงี้ยก็ขับกลับไปไม่ได้
อืม
แล้วเราก็แบบเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนครับเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนครับพูดตอบทุกคนไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าคิดสองเรื่องหนึ่งเรื่องคือทำให้เขาลำบากว่าวะกับกับอีกเรื่องนึง
อืมอืม
มันต้องไปอ่ะเออมันในตัวในเข้มแข็งในใจมันบอกว่า
อืม
คือต้องลองก่อนอ่านั่นแหละสุดท้ายเราก็ไปแล้วก็ขึ้นไปได้ด้วยความพยายามของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มันก็ให้บางอย่างกับเรากลับมาคือไม่ใช่เรื่องความสำเร็จเก่งกว่าคนอื่นนะเรื่องนี้นี่ผมนี่ไม่ได้แคร์เลยที่แบบว่าโอ้ฉันเป็นผู้พิชิตอะไรผมมักจะไม่เคยพูดว่าเราไปพิชิตที่ไหนมาด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่คิดว่าการขึ้นไปบนเขาแล้วมันคือการพิชิตอ่าเพราะว่าภูเขามันยิ่งใหญ่กว่าเราเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราแค่แบบไปแตะหลังมันแล้วก็มาแล้วนะแล้วก็วิ่งหนี แล้วมันไม่ใช่การพิชิตสำหรับผมประมาณนั้นฮะก็ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโชคดีมากที่แบบหิมะไม่ถล่มอะไรมันไม่เจอกับเราแล้วเราแบบมีโอกาสได้แบบขึ้นไปได้แบบเหมือนไหว้ขอบคุณแบบขอบคุณที่ให้ขึ้นมาครับผมจะรีบลงเดี๋ยวนี้แหละอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับ
เหมือนเด็กตัวน้อยๆที่ได้วิ่งไปเออไปวิ่งเล่น
ใช่คือผมอ่อนมากผมไม่ได้มีความคิดแบบแนวตะวันตกไงที่เป็นผู้พิชิตผมเป็นคนเอเชียผมเติบโตมาด้วยความถ่อมตัวผมเป็นเป็นเอเชียผมภูมิใจในความเป็นเอเชียผมไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองเป็นแบบ American man อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ
แล้วอยากรู้ว่า limit ของพี่เบนซ์น่ะในการตัดสินใจว่าอันเนี้ยเราจะไปต่อกับอันเนี้ยคงไปต่อไม่ได้แล้วอันนี้คือใช้การตัดสินใจยังไงคะ
เมื่อก่อนไม่ดีเลยคือจะไม่ค่อยคิดเพราะว่าต้องได้สิ่งที่อยากได้ก่อนแต่มันเกิดมีเกิดอุบัติเหตุอะไรมาบ้างละหลายๆเรื่องก็สอนเราให้เรารู้สึกว่าอืมบางครั้งก็พอไปจนถึงจุดที่มันจะต้องมีแบบ วิวอในหัวแดงๆติ๊ดๆติดในหัวแล้วว่า ไปไม่ได้แล้วอันนี้คืออันตรายแล้วนะถ้าจะเอาก็ก็ได้นะแต่ก็คุ้มเปล่าเตือนตัวเองอีกทีก็จะมีความแบบนี้อยู่แต่แบบ ก็ก็พยายามหลังๆพยายามมีวิวอแดงๆในหัวก็อืมกลับก็ได้มันก็ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นนี่หว่าอะไรเงี้ยก็จะมีความสัญญาณเตือนภัยในหัวดีขึ้นครับเมื่อก่อนคือไม่มีเมื่อก่อนคือไปล่ามาให้ได้ก่อนไปล่าสมบัติอะไรเงี้ยครับก็สมบัติก็คือ footage เนี่ย <laughs> คือเราชอบถ่ายอะไรอะไรก็แบบอยากจะไปถ่ายให้ได้แต่ตอนนี้คือเอาความปลอดภัยมาก่อนเดี๋ยวจะได้ไปที่อื่นได้หลายๆที่นะเบนใจเย็นลูกอะไรเงี้ย
ก็เป็นการคุยกับตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
อยากถามพี่เบนซ์ถึงเรื่องของการที่เวลาที่เราทำตรงเนี้ยเนาะเราออกไปเจอโลกความจริง
ครับ
ซะส่วนมากแล้วพี่เบนซ์ว่าโลกออนไลน์กับโลกตรงหน้า
ครับ
มีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
มันก็คงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วนะฮะแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าโลกออนไลน์ไม่ดีมันคือมันโลกออนไลน์เป็นสิ่งที่แบบมีประโยชน์มากในทางการหาเงินหรือว่าหาความสุขในหลายรูปแบบต้องบอกกันว่าผมเคยแบบเป็นวัยรุ่นอายุแบบสิบหกอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ได้เรียนต่อม.ปลายเพราะว่าอาจจะแบบดื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลาออกมาด้วยตัวเองงี่เง่าหน่อยแล้วก็ช่วงที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็คือไม่มีเพื่อนเลยแล้วก็เป็นช่วงที่แบบเหงามากคือแบบคิดถึงเพื่อนคนนั้นที่ที่สนิทกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้หลายหลายอย่างมากแล้วก็ได้แต่คิดว่าช่วงชีวิตนี้มันช่างไร้ค่าจริงเลยไม่มีใครมามองเห็นตัวเราเลยอ่ะคือเหมือนเราเห็นตัวเราอยู่คนเดียวตื่นมาก็เจอแม่วัยนี้ไม่ได้อยากเจอแม่อยากเจอเพื่อนอะไรเงี้ย ก็พอพอโลกมันมันมาถึงยุคที่ที่มีโซเชียลเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าโหถ้าวันนั้นน่ะผมมีโซเชียลผมคงจะมีตัวตนเนาะ เด็กทุกวันนี้บางทีไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยเขาก็มีเพื่อนเพราะเขามีโซเชียลเขาอาจจะเล่นเกมออนไลน์ด้วยกันหรือว่าอาจจะมีมีสื่อออนไลน์เล่น Facebook คุยกัน Instagram ติดตามใครเราจะได้เห็นว่าเพื่อนคนนี้ทำอะไรอยู่หรือว่าเราอยู่บ้านเฉยๆเรายังถ่ายรูปเท่ๆตัวเองว่าฉันอยู่ดีฉันมีความสุขมากแล้วดูดีมากทั้งๆที่ฉันอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้แต่ฉันก็ได้อัพสิ่งเนี้ยเพื่อได้ไปโชว์คนในในโลกออนไลน์ว่าแบบว่า ฉันยังมีตัวตนอยู่นะซึ่งมันเติมเต็มผู้คนมากๆเลยในในจุดเนี้ยที่ทำให้แบบเออมันไม่ต้องมาเจอเหมือนผมตอนที่เป็นวัยรุ่นที่แบบพอลาออกจากโรงเรียนแล้วแบบนั่ง งงเลยอ่ะคือแบบว่าคือหลุดออกไปจากสังคมที่ตัวเองต้องการอาจจะมีแต่สังคมครอบครัวที่เวลานั้นเราอาจจะไม่ได้อินผมก็เลยมองว่าถ้าไม่มีสังคมออนไลน์นี่คงจะแย่เนาะแต่ว่าในอีกในหนึ่งสังคมออนไลน์สุดท้ายแล้วเราอาจจะมันมีข้อดีเข้ามาแบบเนี้ยแต่บางครั้งเราก็ผลักตัวเองเข้าไปอยู่ในนี้จนจนเราแบบว่าพอใจกับมัน
อืม อืม
คือมันมันสบายอะเนาะมันตื่นมาเลือกที่จะเป็นใครแล้วก็ทำตัวดูดีแค่ไหนจะใช้ฟิลเตอร์อะไรในชีวิตจะแบบว่าบอกว่าเราเป็นคนยังไงก็ทำได้หมดทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลยแล้วเราในสังคมออนไลน์เนี่ยเรามักจะได้เป็นคนที่เราอยากเป็นแต่ไม่ได้เป็นคนที่เราเป็นจริงๆเราจะได้เป็นคนที่เราอยากเป็นคือหน้าตาแบบนี้หรือนิสัยแบบนี้ แชร์อะไรเท่ๆแล้วบอกว่าฉันก็เป็น
อืม
ฉันเห็นด้วยหรือว่า พิมพ์อะไรก็ได้ที่แบบฉันแม่ง รู้ดีมากบนโลกใบนี้แต่ความจริงก็โมโหกับเรื่องแบบนี้ประจำแหละแต่คือฉันอยากจะบอกว่าฉันเป็นคนแบบไหนคือเราสร้างมันขึ้นมาจนบางครั้งเราก็สับสนกับโลกความเป็นจริงเวลาเราออกไปสู่โลกความเป็นจริงเราได้เจอคนที่แบบโอ้โหในโซเชียลแม่งแบบไอ้นี่หมอนี่แม่ง taste ดีมาก
อืม
แต่พอมาเจอตัวจริงพูดไม่เป็น
อืม
แล้วก็ ก็เห็นก็หงุดหงิดกับเรื่องที่เพิ่งบอกว่ารักแมวมากก็เห็นไล่แมวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็ไม่ได้เป็นแบบที่ที่ตัวเองสร้างไว้ในนั้นไม่ได้เป็นแบบที่ตัวเองอยากเป็นฉะนั้นมันก็หลายๆอย่างมันก็เลยจะกลายเป็นว่าบิดเบือนเพราะว่าเขาอยู่อยู่ในตรงนั้นมากเกินไปแล้วมองว่าฉันน่ะดันวงเล็บและพอใจกับการเป็นฉันในโซเชียลไปแล้ว จนเราไม่ได้สร้างความเป็นจริงบนโลกเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราพอใจในโลกออนไลน์โดยที่แบบเราวงเล็บไปแบบนั้นแล้วไม่ต้องมาเจอใครก็ไม่ผิดนะฮะก็
อืม
เป็นสตรีมเมอร์เป็นอะไรก็ได้อยู่ในนั้นไปเลยแต่เมื่อคุณออกมาจากโลกออนไลน์และดันมาเจอโลกความเป็นจริงคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถเข้าสังคมได้อาจจะเป็นคนที่แบบเอ๊ะไอคนนี้มันอีหยังวะมันดูแบบแปลกๆนู่นนี่นั่นเราก็อาจจะเรียกว่าเป็นคนเนิร์ดพอวันหนึ่งก็อาจจะกลายเป็นคนเนิร์ดที่รู้สึกว่าเออกลายเป็นว่าในสังคมกลับไปมองว่าเขาไม่ดีทั้งๆที่เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีเขาแค่อยากเป็นคนที่ดีที่เขาสร้างขึ้นมาแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสได้ลงมาคลุกคลีกับในสังคมมากเกินไปนี่ก็เป็นโทษของมันที่
อืม
ทำให้เราก็เลยไม่รู้ว่าตัวตนที่เราเป็นจริงๆเนี่ยคือใครเพราะเรามัวแต่หลงไปเป็นคนที่เราอยากเป็นอยู่เสมอมาฉะนั้นการได้ออกมาสู่โลกความเป็นจริง การได้ออกไปเดินทางการได้ไปเห็นอะไรจริงๆมันจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับการที่ดูคลิปมาเยอะหรืออ่านข้อมูลในพันทิปมาจนแน่นปึกอ่าเพราะเราอาจจะมองว่าโอ้เราอ่านหนังสือมาเยอะมากหรือว่าอ่านคอลัมน์อะไรมาเยอะจนเราเข้าใจว่าโลกมันเป็นอย่างนี้แหละแต่เราอาจจะลืมไปเลยว่าในโลกความเป็นจริงพอออกไปเจอจริงๆเจอสถานการณ์เนี้ยแต่การแก้ปัญหามันต่างกันโดยสิ้นเชิงเขาอาจจะมีคนเข้ามาช่วยคุณก็ได้
อืม
ประเทศนี้อาจจะไม่ได้ใจร้ายแบบนั้นเลยก็ได้ศาสนานี้อาจจะไม่ได้แบบเขามา
อืม
เกลียดคุณหรืออะไรขนาดนั้นเลยก็ได้ หลายๆเรื่องบนโลกใบนี้อาจไม่ได้เป็นไปตามที่เราเข้าใจอยู่ในโลกของโซเชียลเลยก็ได้เพราะว่าโซเชียลก็ ขึ้นอยู่ว่าคุณจะตามหางของของทิศทางไหนของโลกของโซเชียลเนาะสุดท้ายแล้ว
อืม
บางครั้งคนเราจะเกลียดกันมากขึ้นถ้าเรามัวแต่จมอยู่ในโลกโซเชียล แต่ถ้าเราได้ออกมาอยู่ในโลกความเป็นจริงเราจะเห็นว่า มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็บางครั้ง เรารู้สึกว่าประเทศนี้เกลียดเราประเทศเราเกลียดประเทศนี้ เราก็รู้สึกชาตินิยมไปโดยอัตโนมัติทั้งๆที่เวลาเราไปประเทศเหล่านั้นประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ได้มาทำแย่กับเราอ่าเราก็มีโอกาสได้เห็นว่าอ๋อมันมีมุมแย่มีมุมดีแต่เขาแย่เพราะอะไรอ่ะแล้วเราดีป่ะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นเราจะได้แบบสำรวจตัวเองเราจะเราจะจะเห็นว่าเราไม่ได้ดีเราเราเนี่ยคนเราก่อนไม่ได้ดีและเพื่อนๆเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนี่หว่าเราจะได้เห็นเรื่องมุมนี้อันนี้คือโลกความเป็นจริงเราจะได้สำรวจตัวเองว่าเราจะไม่ได้ดีที่สุดนะต้องอย่าลืมเรื่องนี้ก่อนตื่นก็สาย ห้องน้ำก็ไม่ล้างทำอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่ไม่เห็นจะดีเลยแล้วเราก็เริ่มสำรวจคนรอบข้างเราที่เรารักก็ไม่ได้ดีนี่หว่าเพราะเขารักแค่เรา
อืม
เราจะบอกว่าเขาเป็นคนดีก็ไม่ได้เขาก็ไม่เขาก็นินทาคนรอบข้างนี่หว่าแต่เขาดีกับเราก็จำไว้ว่าก็ไม่ได้ดีแล้วเราจะไปบอกว่าคนที่ไกลๆตรงนู้นตรงนี้ดีไม่ดีได้ยังไงก็อย่างอย่าลืมว่าเขาก็เจออะไรคล้ายๆกับเราหรือเปล่าเขาก็จะดีกันยังไงมันเป็นกลมๆของโลกว่าอย่าลืมว่า เราใส่แว่นของเรานานเกินไปไหมก็อย่าลืมไปใส่แว่นของเขาด้วยว่าเขามองโลกยังไงเขาโตมายังไงฉะนั้นโลกความเป็นจริงนี่แหละมันจะหล่อหลอมให้เราเข้าใจมุมเนี้ยมากขึ้นมากกว่าการที่อ่านตัวหนังสือหรือฟังคลิปที่โลกมันเป็นอย่างนี้อยู่นะคะทุกคนตอนนี้มันแบบ
อืมอืม
เครียดมากเลยหรือว่ามันดีมากเลยหรืออะไรก็ตาม อย่าลืม balance มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็อย่าเป็นตัวที่เราคิดว่าเราเป็นในโซเชียลอ่ะผมพูดได้เลยว่ามันมันไม่ใช่ตัวเราหรอก <laughs> มันคนละแบบกัน ใช่ครับนี่คือความแตกต่าง
ทีนี้มีอะไรที่พี่เบนซ์ได้เรียนรู้ที่เป็นความรู้ใหม่ๆที่ได้จากการที่ไปเยือนวัฒนธรรมใหม่ๆผู้คนใหม่ๆบ้างไหมคะ
จริงๆผมเนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องแบบอยากไปสังเกตการความสุขของคนอะซะมากกว่าก็เลยจะไปเห็นว่าแต่ละท้องที่เขามีวิธีการจัดการความทุกข์ความสุขยังไงในในบางที่ก็ดูทุรกันดารแต่ว่าทำไมยิ้มมากกว่าเราวะทำไมดูแบบโอ้โหใส่อะไรขาดขาดลุ่งลิ่งแต่ดูแบบเออตอนกลางวันนั่งพักเฉยๆอากาศดีกว่าเราวะโน่นนี่นั่นก็จะแบบเห็นก็ดูเขาก็ไม่น่าจะมีฐานะอะไรที่ดีกว่าเราหลายอย่างมากเลยที่ที่เราเห็นความสุขของเขาที่มีมากกว่าเราในขณะที่เขามีบางอย่างน้อยกว่าเราเนี่ยแหละนี่จะเป็นจุดที่ผมโฟกัสเป็นพิเศษแล้วผมก็จะรู้สึกว่าการจะทำแบบนี้นี่ทำยังไงนะจะไปถามเขา
อ่า อืม
พี่แล้วพี่อยู่อย่างนี้พี่ทำอะไรบ้างวันๆเป็นการถามไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าอืมวันหนึ่งเราจะต้อง relate เอาความพวกเนี้ยมาอยู่ในชีวิตเราให้ได้เลยแล้วก็มองพี่เขาเป็นไอดอลต้องทำแบบพี่เขาให้ได้เลยมันไม่ใช่แบบไปเจอคนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมันมันเป็นภาพรวมของชาวบ้านเกือบทั้งหมดในบริเวณนั้นอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ผมได้ได้ค้นพบอะไรอย่างหนึ่งว่าแบบอ๋อความจริงแล้ว มันอาจจะไม่ใช่ว่าที่เนี่ยมีคนที่นิสัยดีมากหรือว่าที่เนี่ยอากาศดีมากเพราะอะไรเลยเขาเลยอารมณ์ดีแบบนี้มีความสุขแบบนี้ผมก็ได้ค้นพบว่าอ๋อมันอยู่ที่ว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่ได้มีอะไรแย่งกันน่ะสุดท้ายแล้วก็จะได้บรรยากาศที่ดีเข้ามานี่นาถ้าหลุดจากการแย่งกันได้แย่งทรัพยากรบางอย่างไม่ว่าจะเป็น งานถนนหรือว่าอะไรก็ได้ทุกอย่างอาหารคนเราก็จะมีบรรยากาศที่ดีขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยค้นพบบางอย่างที่รู้สึกว่าอ๋อ อย่าเบียดเสียด อย่าเบียดเสียดอะไรเงี้ยฮะมันก็สอนตัวเราไปเรื่อยๆถ้าเราจะมีความสุขแบบเรียบง่ายได้แบบไม่ต้องแบบสุขแบบเย้ได้รถมาคันได้บ้านมาคันนึงสุขแบบเรียบง่ายทุกวันตื่นมาแล้วแบบอืมเจอแค่ป้าคนนั้นเดินมาป้าวันนี้เอาไม้กวาดมาขายเหรอทำเองเฮ้ยซื้อเขาหน่อยดีกว่าป้าคนนี้แบบตัวจริงได้ทำไม้กวาดเลยแคร์แค่ไม้กวาดอันนึงทุกวันนี้ผมอยู่บ้านแทบจะไม่ได้แคร์ไม้กวาดเออก็ไป ไปห้างซื้อมาอันนึงมันก็วางไว้พอจะใช้มันก็ใช้ด้วยความแบบขี้เกียจกวาดบ้านอะแต่การที่แบบเราเรานึกถึงตอนเด็กๆได้ไม้กวาดจากป้าคนนี้ที่มาขายประจำเราจะนึกถึงป้าตอนมากวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับคือความหมายหลายๆอย่างมันตกหายไปในโลกของสังคมเมืองแต่พอเราเราลองนึกให้ดีๆในความหมายที่เรากว่าเราจะได้อะไรมาแต่ละอย่างหรือว่าความมีค่าของของสิ่งของบางชิ้นเนี่ยถ้ามันมีเรื่องราวของมันสุดท้ายแล้วกิจกรรมที่เราจะได้ทำต่อจากนั้นก็มีความสุขขึ้นมาด้วยในเรื่องง่ายๆด้วยอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะเป็นแค่มุมมองเล็กๆในการหาความสุขของผมที่แบบได้ซึมซับจากชาวบ้านหรือว่าคนในต่างๆพื้นที่ครับ